สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอารยา โต๊ะมิ จากสาขานวัตกรรมศิลปะประดิษฐ์สร้างสรรค์ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ ชื่อผลงานคือกรอบรักจากลวดกำมะหยี่ค่ะ ซึ่งเป็นผลงานรายวิชานำเสนอ ศิลปะประดิษฐ์ค่ะ แรงบันดาลใจที่ทำในครั้งนี้นะคะ อยากให้กรอบรูปค่ะ ที่ให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวค่ะ ในงานแต่ง เพื่อที่จะเป็นของขวัญ มอบให้กับทั้งคู่ค่ะ ในกรอบรูปนะคะ มันจะมีดอกลิลลี่ค่ะ เยอบิล่า แล้วก็คอสมอสค่ะ ลิลลี่หมายถึงยินดีที่ได้รู้จักค่ะ หมายถึงคู่บ่าวที่ได้รู้จักกัน คอสมอสหมายถึงตั้งใจรักค่ะ เยอบิล่าหมายถึงฉันจะรักภักดีต่อเธอค่ะ เดซี่เป็นเหมือนความรักค่ะ ต่อไปเราจะมาอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์นะคะ วัสดุนะคะมี ลวดกำมะหยี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นต่อมาจะเป็นลวดนะคะ แล้วก็จะเป็นเกสรค่ะ ฟอร่าเทปค่ะ แล้วก็ไส้กาวค่ะ มุกค่ะ แล้วก็แต่งสีค่ะ ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์นะคะ จะมีแปรงค่ะ ไว้ใช้คู่กับสีนะคะ แล้วก็ แหนบนะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ แล้วก็กรอบรูปขนาด A4 ค่ะ จะเป็นความลึก 5 เซนค่ะ ดอกคอสมอสทำง่ายๆเลยนะคะ เราจะใช้ลวดกำมะหยี่สีชมพูค่ะ ลวดกำมะหยี่สามารถหาซื้อได้จากออนไลน์ค่ะ หรือว่าตามร้านค้าเครื่องเขียนทั่วไปได้เลยค่ะ เราจะมาแบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็ตัด เราจะใช้ทั้งหมด 5 กีบนะคะ มันจะเป็น 1 2 3 4 5 ค่ะ เมื่อ 15 เซนครบ 5 อันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะตัดครึ่งหนึ่งก็จะเป็น 7.5 ค่ะ ของ 15 เซน เราจะตัดให้มันได้ทั้งหมด 7.5 5 อันค่ะ ก็ครบแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น 5 อันนี้ก็เป็น 5 นะคะ เราจะเอาลวด 15 เซนค่ะ กับ 7.5 ค่ะ มาม้วนพันกันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้นะคะ แล้วเราก็จะม้วน 1 2 ลงมาอย่างนี้ค่ะ มันจะได้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะหักมันขึ้นไปนิดนึงค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็เอามือจับให้มันรวมกันค่ะ แล้วก็ม้วน ให้มันแน่นค่ะ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด 5 อันค่ะ เราจะเอาสีที่เราเตรียมมานะคะ เป็นเครื่องสำอางค่ะ ที่มันเป็นสีเข้มเพื่อระบายให้มันมี layer ค่ะ ทุกคนชอบเข้มมากหรือเข้มน้อยก็อยู่ที่การทาของทุกคนได้เลยนะคะ อันนี้คือทาเสร็จครบแล้วนะคะ เราจะเอาสีเหลืองนะคะ ที่เรา ตั้งไว้เมื่อกี้นะคะ มาม้วนให้มันเป็นตัวเกตรงนี้ค่ะ เราก็จะม้วน อันนี้คือม้วนแล้วแต่เลยนะคะ ว่าจะเอาแบบหมดหรือว่าไม่หมดเลยค่ะ แต่อันนี้จะทำแบบไม่หมดนะคะ เราจะเอาตรงปลายนี้นะคะ มาใส่ตรงกลางค่ะ แล้วก็ดึงให้มันสุดเลยค่ะ แต่ถ้าคิดว่ามันยังไม่แน่นก็ใส่เข้าไปอีกรอบนึงได้เลยค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้มันเหลือใช่ไหมคะ เราก็ตัดได้เลยนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปเราจะเอาตัวเกสรนะคะ ที่เราเตรียมไว้อันนี้นะคะ เราจะหยิบมาทั้งหมด6 อันค่ะ ปืนกาวนะคะ ทาลงไปตรงนี้ได้เลยค่ะ ให้มันเป็นกึ่งกลางของมันนะคะ แล้วเราก็จะเอา เกสรนะคะ มาแปะ เกสรปืนกาวสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าเครื่องเขียนได้เลยนะคะ ต่อมาเราจะติดกลีบแล้วนะคะ ติดกลีบเราเน้นริมๆนะคะ เราไม่เน้นตรงกลางค่ะ เราจะติดตรงนี้นะคะ ตอนที่ติดก็จัดรูปร่างรูปทรงมันไปด้วยนะคะ กดให้มันแน่นๆ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ากดไม่แน่นแล้วเดี๋ยวมันจะไปเลอะตรงอื่นได้ค่ะ เมื่อเราทำอันนี้พอใจแล้วนะคะ เราจะเอาตัวเกสรอันนี้นะคะ มาติดตรงกลางค่ะ โดยใช้ปืนกาวนะคะ ทาไปที่ตรงกลางค่ะ แล้วก็เอาอันนี้นะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้วก็แปะค่ะ ถ้ารู้สึกว่าอันนี้มันยาวนะคะ เราก็สามารถตัดทิ้งได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ 1 ดอก อันนี้นะคะ ดอกเล็กๆที่ เราจะใช้สีชมพูเหมือนเดิมค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็ม้วนเข้าอันนี้ได้เลยค่ะ แต่เราจะใช้เป็น5ม้วนนะคะ 1 2 3 4 5 ค่ะ เราก็จับ2อันนี้ไว้นะคะ แล้วก็ลูดมันออกมาค่ะ แล้วก็เอาอันยาวนะคะ สอดเข้าไปในรูค่ะ แล้วก็ดึงออกมาค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ม้วนอันสั้นกับอันยาวเข้าด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะค่อยๆมาขี้มันออกนะคะ ถ้ามันเล็กอย่างนี้นะคะ เราสามารถเอาที่เป็นตรงแหลมด้านไม้ ตัดไม้แปรงขดนะคะ ทิ่มลงไปอย่างนี้ได้เลยค่ะ มันจะได้ดูเหมือนว่ามันเป็นดอกเดซี่นิดนึงค่ะ อันนี้ค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ เราจะติดมุกค่ะ อยู่ที่ทุกคนเลยนะคะว่าจะใช้มุกไซส์ไหนค่ะ แต่อันนี้เราใช้ไซส์ใหญ่ก่อนนะคะ เราจะใช้ปืนกาวค่ะ ทาตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็ใช้แหนบค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อมาเราจะทำเป็นอันนี้ค่ะ เราจะใช้สีเขียวนะคะ 30 เซนอันนี้ค่ะ เป็นตัวเริ่มต้นค่ะ แล้วเราก็จะม้วน อันนี้นะคะ เราก็จะใช้ลวดที่เราเตรียมมานะคะ ให้มันอยู่ด้วยกันค่ะ แล้วก็ฟอลาเทปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการทำม้วนอันนี้นะคะ ก็คือเราจะม้วนเข้าไปเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วเราก็จะเสียบเข้าไปตรงกลางค่ะ อันนี้ม้วนเข้าไปแค่รอบเดียวพอนะคะ แล้วก็ตัดให้มันเหลือมานิดนึงเพื่อที่จะเอาไป ใส่กับอันนี้ได้ค่ะ แล้วก็เอาอันนี้นะคะ มาม้วนต่อ อันนี้อยู่ที่ว่าทุกคนจะทำกี่อันได้เลยนะคะ อย่างเช่นถ้าอยากได้แค่ 5-6 อันก็ตัดแค่นี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าอยากได้ยาวก็เท่านี้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้คือเสร็จครบหมดทุกดอกแล้วนะคะ เราจะมาเตรียมเข้ากล่องค่ะ กล่องอันนี้นะคะ มีขนาดเท่า A4 ค่ะ ความลึกอยู่ที่ 3-5 ค่ะ เราจะแกะอันนี้ออกมาก่อนนะคะ เราจะใช้ปืนกาวนะคะ ทาด้านหลังค่ะ ขั้นตอนตอนติดทุกคนต้องระวังหน่อยนะคะ พอดีว่า ปืนกาวมันร้อนนะคะ ระวังมันจะโดนมือทุกคนนะคะ ก็กดมันนิดนึงนะคะให้มันติดกับกระดาษ ก่อนติดแต่ละฝั่งนะคะ กดไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดออกมาค่ะ ทาไม่ต้องเยอะนะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะเยิ้มได้ค่ะ แล้วเราก็จะเอาดอกเดซี่ที่เราทำกันไว้นะคะ ก็จะเอามาตกแต่งเพิ่มค่ะ ถ้าทุกคนอยากติดตรงไหนมันอยู่ที่การจินตนาการของทุกคนได้เลยนะคะ ว่าควรติดตรงไหนดีค่ะ อยู่ที่ความชอบค่ะ แล้วก็จะเอาใบไม้นะคะ มาติดตรงนี้ค่ะ อันนี้คือ งานผลงานที่ทำนะคะ ถ้า มีรูปนะคะ ก็สามารถใส่รูปตรงกลางได้เลยค่ะ มันก็จะเป็นคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวค่ะ แล้วเราก็จะเอามันมาใส่กรอบค่ะ และนี่นะคะเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ผลงานมีชื่อว่ากรอบรักจากลวดกำมะหยี่ค่ะ ทุกคนสามารถนำไปต่อยอดได้เลยนะคะ ดอกไม้ที่สอนในวันนี้ค่ะ ถ้าไม่อยากทำเป็นดอกไม้นี้ก็สามารถทำเป็นดอกไม้อื่น สามารถดูได้ทาง Google ได้เลยค่ะ ของที่ซื้อมาวันนี้ก็สามารถหาได้ตามออนไลน์ได้เลยค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นร้านเครื่องเขียนค่ะ งานนี้นะคะไม่ได้ทำได้เฉพาะแค่กรอบรูปนะคะ สามารถทำได้เป็นช่อดอกไม้ค่ะ หรือว่า วางไว้เป็นเกี่ยวกับของตกแต่งบ้านได้เลยค่ะ สำหรับการนำเสนอผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่ากรอบรักจากลวดกำมะหยี่ ซึ่งเป็นผลงานวิชานำเสนอศิลปะประดิษฐ์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ